สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันกับก้อยกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการแกะเล่นแกะลองกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือในโหมดของเซเว่นนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยคือก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นลิปนั่นเองนะคะ แต่ก็ต่างเบอร์กันนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยลิปนะคะที่ก็จะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้นะคะก็เป็นลิปนะคะของ nami นั่นเองนะคะ แต่เป็นเบอร์สองเนาะ ก็เคยรีวิวไปนะคะ เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สองแล้วนั่นเองนะคะ เป็น lip and cheek นะ คือสามารถที่จะใช้ได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก แต่วันนี้ก็จะมาเพิ่มให้ก็เป็นตาด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าเฮ้ยจะรอดหรือไม่นั่นเองนะจ๊ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอันดับแรกนะคะที่เรานะคะจะมาเริ่มกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นงานตานั่นเองนะคะ ก็มาดูสีกันก่อนแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับสีของเขานะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบนี่ชมพูนูดๆประมาณนี้เนาะ เออ ก็เป็นสีที่สวยนะสำหรับก้อยก้อยมองว่าเออสวยเพราะมันออกไปทางแบบน้ำตาลปนด้วยนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มลงที่ตากันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้เนาะมา แต้มนะคะ แล้วก็ใช้มือเบรน ซึ่งก็ชอบมากๆเลยนะ การที่ใช้แบบลิปซองเดียวอะแล้วสามารถที่จะเอามาทำได้ทั้งตาแก้มปากเพราะรู้อะไรป่ะเพราะเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปต่างจังหวัดหรือว่าเราลืมอะสักชิ้นนึงอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นลืมบลัชนะคะ หรือว่าจะลืมอายแชโดว์อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้เนาะในซองเดียวสวยครบจบได้ในซองเดียวนั่นเองนะคะ นี่ ทาตาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้อย่าลืมทาใต้ตาด้วยนะคะ มันจะได้แบบเกิดความ balance นะคะ หรือว่า smooth นั่นเองนะคะ ก็ใช้นิ้วนี่แหละในการเกลี่ยนะ เพราะวันนี้มานั่งที่บ้านแม่นะคะ ก็ไม่ได้พกอะไรมาเลยนะ เออ นี่นะคะ ก็เกลี่ย นี่ก็จะได้ตานะคะ ประมาณนี้ ซึ่งก็ชอบนะสำหรับสีตานะคะ ถือว่าใช้ได้จริงนะคะเนาะเออ ดีงามมากๆอ่ะต่อมานะคะ เราจะมาใช้นะคะ เป็นครีมบัตรกันนั่นเองนะคะสำหรับครีมบัตรวันนี้ก็จะใช้นะคะลิปตัวนี้นะคะ กับนี่เลยพับนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าทำให้เกลี่ยง่ายแล้วก็เรียบเนียนด้วยนั่นเองนะคะเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า นี่นะคะ ให้เราแต้มไปสามจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้พับ ก็เป็นคนที่แบบหน้าแก้มค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ก็คือมีหน้าแก้มเยอะเนาะ ก็เลยต้องแบบปัดสูงนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แบบดูแก้มห้อยหรือว่าแก้มย้อยจนเกินไปนะนี่ถ้าเหลือก็มาต่อข้างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสีดีนะ เออ ก็ชอบ อันนี้ไม่ได้อวยนะจ๊ะนะ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราก็เป็นแบบ คนใช้อ่ะเออ ดีเราก็บอกดีไม่ดีเราก็ต้องบอกข้อด้อยข้อเสียของเขาไปนะคะ ใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็ก็จะมานี่แต้มตรงจมูกนะให้แบบดูแบบ มีอะไรขึ้นมาบ้าง นี่ นี่ ก็ชอบมาก อืม นี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าเดี๋ยวเราลงแป้งไปแล้วเนี่ยเขาก็จะแบบดูสี drop ลงไปกว่าเดิมนะคะเนาะเพราะว่าก้อยเคยลงอ่อนแล้วนะแล้วพอลงแป้งไปคือแบบหายวาบค่ะเนาะก็เออนี่แหละจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะซึ่งสวยมากเห็นปะสีตาสีแก้มคือเข้ากันอ่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะใช้แป้งนะคะในการเบรกนะคะแป้งในวันนี้ก็จะเป็นของซิวนานั่นเองค่ะ มานะคะใช้แป้งกันเลยนะคะ ในการแบบเบรกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่ นี่ ให้ซับๆลงไปแบบนี้นะคะไม่ให้ถูนะคะเพราะว่าน้องอาจจะมีแนวโน้มว่าจะเป็นปื้ดได้เป็นปื้ดได้ในที่นี้คือน้องไม่ได้เป็นปื้ดจากการที่เราใช้เป็นครีมบาดแต่ปื้ดจากการที่เราใช้แป้งนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าน้องเป็นครีมแล้วมาเจอกับแป้งเนี่ยมันก็จะบันเทิงไปกันใหญ่นะจ๊ะให้เรากดๆเนาะส่วนบริเวณอื่นเราจะลูดจะปาดก็ได้เช่นกันนะคะนี่ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เห็นปะ เดี๋ยวจะไปให้ดูกับแสงจริงด้วยนะคะเวลาที่เราเสร็จแล้วนะ ก็ชอบมาก หลายชอบแล้วเนาะเออแต่คือชอบมากจริง เพราะรู้สึกว่าสีมันละมุนนะคะสามารถที่จะแต่งได้จริงนะเออ นี่ เห็นปะ พอแป้งลงไปเบรกแล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบกลมกลืนขึ้นใช่ไหมคะเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวยังไงแล้วนะคะก็ขอตัวไปลงแป้งนะคะที่คอเพิ่มอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวกลับมาให้ดูการลงปากกันค่ะ ก็ก็นะคะไปปัดแป้งนะคะที่คออะไรเงี้ยมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะต้องขออภัยในเรื่องของแสงด้วยนะคะเนาะเพราะว่าแสงวันนี้แทบไม่ค่อยมีเลยนะเพราะก็เข้ามาถ่ายอยู่ในบ้านแม่เนาะเห็นปะแก้มก็จะดูแบบอ่อนลงนะคะยังเห็นได้ชัดเลยนะคะสีหน้าสีคอก็จะมีความแบบเท่ากันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อมานะคะก็จะมาจบกันนะคะที่ลิปนั่นเองนะคะเนาะก็ใช้ตัวเดิมนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเราลองทาดูนะคะว่าเวลาทากระปากเนี่ยจะรอดหรือไม่นะคะสำหรับตาสำหรับแก้มเนี่ยก็ให้ใช้เรารอดนะคะก็มาดูปากกันเลยนะคะนะอ่า เดี๋ยวเราจะได้รู้นะคะว่าเขาเนี่ยกบปากค้ำเนี่ยได้มิดหรือไม่นะคะ อืม ก็จะได้นะคะประมาณนี้เลยนะ ซึ่งจะบอกว่าในเรื่องของการกบริมฝีปากคล้ำนะคะ ก็ให้รอดนะ เออ พอสามารถที่จะกบริมฝีปากคล้ำนะคะ ได้มิดนะคะเราก็ได้สนิทด้วยนะคะ ซึ่งสีของเขาเนี่ย ถ้าถามว่าใช้ได้ทุกวันไหมใช้ได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าออกแนวแบบส้มๆหน่อยๆน้ำตาลหน่อยๆนะคะ เป็นแบบโทนแบบสุภาพเนาะไม่ได้แบบดูฉูดฉาดหรือว่าดูแรงจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็ให้ใช้แล้วรอนะคะ ก็เป็นลุคที่เราสามารถที่จะแต่งอยู่บ้านก็ได้ หรือว่าแต่งออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ถ้าออกข้างนอกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปกรีดอายไลเนอร์เพิ่มอีกหน่อยนะคะ ก็จะดูแบบ ดูมีอะไรขึ้นเยอะเนาะ แต่สำหรับตัวก้อยวันนี้ก็คือก้อยไม่ได้กรีดนะคะ เพราะว่าอายไลเนอร์ก้อยหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และอย่างก็อยู่บ้านด้วยนะคะ ขออะไรแบบง่ายๆนะคะ ชิวๆแล้วกันเนาะ ซึ่งดีนะสำหรับในโหมดของปากนะคะ ลิปก็ มีความรู้สึกว่าน้องค่อนข้างที่จะเป็นแบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ไม่ได้หนักปากยังคงให้ความเบาสบายกับปากอยู่นะคะ แล้วก็ถามว่าตกล่องไหมก็ไม่นะคะเนาะเนี่ยสวยด้วยนะ เออ ก็ชอบนะคะสำหรับสีนี้ก็ถือว่าสำหรับสาวผิวแทนอย่างเราเนี่ยคือใช้แล้วรอดนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ได้ร่วงนะ เออ ซึ่งสีมีความเกลี่ยง่ายนะคะ ก็จะมาอ่านที่เหลือให้ฟังกันละกันเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเม็ดสีแน่นนะคะ อันนี้คือจริง คือสีนี่คือมีความเติบมากนะคะ ขนาดลงที่ตาที่แก้มนะคะ ก็คือมีความเห็นได้ชัดนะคะ ในครั้งเดียวนั่นเองนะจ๊ะ เกลี่ยง่าย อันนี้ก็จริงนะคะ หลังจากที่ก็ใช้แทนบลัชแล้วเนี่ยก็คือมีความเกลี่ยง่ายนะคะ smooth แล้วก็ละมุนไปเลยนะ เวลาลงแป้งแล้วเห็นปะก็ไม่ได้มีความเป็นคราบเลยนั่นเองนะคะเนาะ ต่อมาเขาบอกไม่ตกร่อง อันนี้คือแบบ ไม่ตกร่องจริงๆนะคะเนาะ คือปากเรามีเต็มแค่ไหนเขาก็ให้เต็มแค่นั้นนะคะ เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะมาต่อกันนะคะที่ด้านหลังนะคะเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตกแต่งริมฝีปากนะคะ ดวงตานะ creamy lip นะคะ เนื้อ matte อ่ะอันนี้เนื้อ matte จริงๆเนี่ยแห้งแล้วเห็นปะแต่ยังคงให้ความชุ่มชื้นกับปากอยู่นะ ไม่ได้อารมณ์แบบแห้งจ๋าแห้งแบบแห้งเหือดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเนาะที่ช่วยเพิ่มความสดใสให้ริมฝีปากและแก้มในหนึ่งเดียวนะคะ มาในรูปแบบซอง พร้อมแปรงในตัวนะคะ ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ พกพาสะดวกเนื้อลิปเนียนๆนะคะ แล้วก็ละมุนนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายไม่ตกร่อง เม็ดสีแน่นนะคะ สวยคมชัดกลบสีปากได้เนียนสนิทอ่ะเห็นปะ เนาะกลบสีปากคล้ำได้นะคะนะสูตรกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ติดทนนานนะคะ อีกทั้งยังผสมสารนะคะบำรุงช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ เรียบเนียนไม่แห้งเป็นขุย ช่วยแต่งริมฝีปากนะคะ เปลือกตาและแก้มเนี่ยให้สวยโดดเด่นยาวนานตลอดวันด้วยนั่นเองนะคะ เป็นอะไรที่เฮ้ยก้อยมองว่าก็ดีนะ ปริมาณสุทธิของน้องเนี่ยอยู่ที่สองกรัมนะคะ สวยครบจบในซองเดียวนั่นเองนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไปแบบต่างจังหวัดทั้งที่ขี้เกียจพกอายแชโดว์ขี้เกียจพกครีม blush หรือว่าพก blush on หรือว่าลิปก็ให้ซื้อนะคะสำหรับเซเว่นคือจะบอกว่าของ nami เนี่ยมีหลากหลายเบอร์มากๆนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกนะคะ ตามที่เราชอบได้ว่าเราชอบสีอะไร อย่างสาวแบบสาวเปรี้ยวสาวอะไรก็สามารถที่จะเลือกแบบโทนแดงโทนส้มเนาะอย่างสายหวานก็จะแบบเป็นออกแบบโทนชมพูหรือว่าโทนนูดได้นะคะก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะเพราะว่าตอนนี้ลิปในเซเว่นคือแบบเยอะมากตอบโจทย์ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะด้วยราคาเพียงแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นถือว่าเบากระเป๋ามากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับลิปนะคะ nami เนี่ยเบอร์ศูนย์สองนะคะก็ให้ใช้แล้วรอดจ้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวจะพาไปให้ดูผิวนะคะที่แบบสว่างกว่านี้นั่นเองนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะนะคะก็จะเป็นนะคะลุควันนี้นะคะที่เราเนี่ยใช้ให้ดูนะคะสำหรับนะคะลิปของ nami เบอร์ศูนย์สองนั่นเองนะคะก็จะเป็นออกแบบโทนหวานละมุนละมุนประมาณนี้เลยนะคะซึ่งก็ชอบมากๆนะคะสำหรับลุควันนี้เนาะเออนั่นแหละก็เป็นอะไรที่ก็ให้ใช้ถูกและดีด้วยนั่นเองนะคะยังมีอยู่จริงนะจ๊ะนะเออก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะคะถ้าใครนะชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะและอยากให้ก้อยเนี่ยไปทดลองสีอื่นๆเพิ่มนะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมคลิกไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะชื่อว่าสไตล์ก็แวะมารีวิวก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะเนาะส่วนช่องทางทาง YouTube นี้นะคะใครยังไม่ได้กดติดตามกันก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแล้วเจอก็ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอนะคะบ๊ายบาย